มาทำของขวัญวันเกิดให้คุณเพลงไทยไม่มียอยักษ์กันเถอะ เริ่มแรกก็ปั้นดินแล้วก็ทำแบบออกมาว่าเราจะทำตัวอะไร หลังจากนั้นก็มาเก็บรายละเอียดตัวดินของเราให้เป็นไปตามที่เราต้องการ โดยอันนี้จะเป็นเส้นผม แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเส้นผมหน้าม้าด้านหน้าที่ถูกเซตขึ้นไป อันนี้ตั้งใจว่าจะให้อยู่ข้างบน ส่วนนี้ก็เป็นหูของน้องเสือ น้องเสือเพลงไทย ส่วนตรงนี้จะเป็นใบหน้า เราก็ต้องมาปรับให้มันเรียบซะก่อนนะ หลังจากนั้นเราจะได้เอาไปประกอบร่างกัน เราเริ่มประกอบส่วนต่างๆ ตั้งแต่ส่วนของเส้นผม ใบหน้า แล้วก็ส่วนอื่นๆเข้ามาให้เป็นชิ้นเดียวกัน ถ้าประกอบเสร็จแล้วก็เอามารวมกัน โดยเก็บรายละเอียดให้มิดชิดให้เป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นก็ติดหู หูทั้งสองข้างของน้องเสือ ต่อไปเราก็จะรอให้ดินแห้ง พอดินแห้งเราก็จะสามารถลงสีได้ ก่อนจะลงสีเราก็ต้องมาเก็บรายละเอียดกันสักหน่อยก่อนนะ ต่อไปก็จะเป็นการปั้นดินอีกครั้งหนึ่ง ปั้นดินครั้งนี้เราจะทำไทนี่ เจ้าใบโคลเวอร์ตัวน้อยสี่แฉก ผู้เป็นความโชคดีของเพลงไทยนะคะ เก็บรายละเอียดสักเล็กน้อย เอาเศษดินที่เกินออก แล้วก็ทำให้ตัวผิวดินเรียบขึ้นมา หลังจากนั้นก็รอให้แห้ง ส่วนอันนี้แห้งแล้วเราก็ลงสีได้เลย เริ่มจากลงสีตรงพื้นที่ที่มีเนื้อที่เยอะที่สุดก็คือเส้นผม เก็บรายละเอียดบริเวณเล็กๆน้อยๆนะ หลังจากนั้นก็ลงสีให้กับไทนี่ที่ปักอยู่ที่ทัดหูอยู่ ลงสีน้ำเงินให้กับเสือ แล้วก็แต่งเติมใบหน้าให้เรียบเนียนด้วยสีขาว เติมความแบ๊ว หูสีชมพู หลังจากนั้นเอาเรซิ่งนะคะมาใส่ แล้วก็เป่าเรซิ่งเพื่อไล่ฟองอากาศ จากนั้นนำไปอบแห้งด้วยเครื่องอบ UV และเติมตัวตาแบ๊วให้กับเสือแบ๊วตัวนี้นะคะ จากนั้นเรามาลงสีให้กับไทนี่ดินก้อนที่เราปั้นจนแห้งแล้วนะ ลงสีให้ตัวใบ ตา แล้วก็ปาก จากนั้นตกแต่งขอบด้วยสีฟ้า ลงเรซิน เป่าลมร้อนเพื่อไล่ฟองอากาศ จากนั้นก็นำไปอบ และเราก็จะได้ไทนี่ที่วิ้งวับเงาแวววาว จากนั้นเราไปติดแมกเนตนะคะ เพื่อให้มันไกลสามารถติดกับตัวตู้เย็นหรือเหล็กหรืออะไรได้ และขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุด คือการนำของขวัญชิ้นนี้ไปมอบให้กับผู้รับ นั่นก็คือเพลงไทยไม่มียอยักษ์